เอาคำถามต่อไป มีอาการ panic อ่า panic หัวใจเต้นเร็ว หัวใจเต้นแรง ต้องรักษายังไงครับ เกี่ยวกับระบบประสาทหัวใจอัตโนมัติหรือเปล่าอ่านี่คำพูดของท่านผู้ถามเองนะ รักษายังไง เอา panic ก่อนนะ panic คืออะไร panic ก็คือกลัวเกินเหตุ มันเป็นความคิด ความคิดกลัว แล้วก็วนมา วนมา มากขึ้น มากขึ้นนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นกำลังขับรถอยู่สมมตินะฮะ มีความคิดว่า เอ๊ะ รถของเราเนี่ยมัน มันจะระเบิดได้หรอ กลิ่นน้ำมันมันฉุยๆนะ แล้วความคิดนี่ก็วนมา วนมา วนมา วนมานะฮะ ถึงจุดหนึ่งทิ้งพวงมาลัยเลยนะ <laughs> เปิดประตูคลานออกไปเลย เพราะความที่มัน มันกลัวเกินเหตุ มันกลัวได้ที่ Panic Disorder หรือความกลัวเกินเหตุเนี่ย เกิดจากความคิดที่วน ความกลัวที่วน วน วนมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น แล้ว มันจะก่ออาการได้ทุกอย่างนะ เมื่อกี้คุณถามว่ามันเป็นระบบประสาทอัตโนมัติหรือเปล่า ใช่ ระบบประสาทอัตโนมัติที่ผิดปกติทำให้เกิดอาการได้ทุกอย่าง อาการเหมือนโรคหัวใจขาดเลือดก็มีนะ คนไข้ผมคนหนึ่ง ยังหนุ่มๆอยู่เลย อายุสี่สิบกว่า โดนสวนหัวใจแล้วสี่ครั้ง <laughs> เจ็บหน้าอกครั้งแรกเข้าโรงพยาบาลนี้ อ้าว อาการเหมือนหัวใจขาดเลือดเลยเว้ย เหมือนมาก หมอจับสวนหัวใจฉุกเฉินเลย อ้าว ไม่มีอะไร ปกติ ออกจากโรงพยาบาล เจ็บหน้าอกครั้งที่สองเข้าอีกโรงพยาบาล <laughs> แล้วท่านจะไปคิดว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขามีข้อมูลเชื่อมโยงกันไม่มี ของใครของมัน เอามาอีกละ <laughs> โดนสวนหัวใจอีกรอบ สามรอบ สี่รอบ ทั้งทั้งที่ไม่ได้เป็นโรคหัวใจเลยนะ เราสวนหัวใจทุกครั้งก็ปกติ ปกติ ปกติ เล่าให้ฟังนี่ให้เห็นว่าอาการแพนิคเนี่ย บทมันมันมีอาการขึ้นมา อาการมันจริงจัง จริงจัง มันรุนแรงนะครับ ถามว่าจะทำยังไง อันนี้คือไฮไลท์ของคำถามของท่านนี้นะฮะ เป็น Panic Disorder แล้วจะทำยังไง Panic Disorder เกิดจากความคิด ความกลัว ความกลัวคือความคิดนะ แล้วเป็นความกลัวชนิดที่เราเรียกว่า compulsiveness ความย้ำคิด คิดแล้ว คิดอีก คิดแล้ว คิดอีก คิดแล้ว คิดอีก แต่ละรอบที่มาก็ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นถึงขั้นต้องทำอะไรสักอย่าง บทที่สมมุติว่าคิดกลัวว่าใครจะมาไล่ ถึงขั้นจะต้องหนี หนีออกประตูไม่ได้ หนีออกหน้าต่าง บังเอิญอยู่บนตึก ยี่สิบ ชั้น <laughs> ไปเลยข้างล่าง ป้าบ เป็นตัวอย่างของ Panic Disorder สาเหตุของ Panic Disorder คือความคิด ซึ่งเป็นความคิดชนิดย้ำคิด compulsiveness thinking แก้ไขยังไง ถ้าไปหาหมอ เครื่องมือหนึ่งเออหมอก็จะให้กินยา กินยาให้คุณเมาจะได้ไม่คิดอะไรมาก หลับไปซะ <laughs> ก็ช่วยได้บ้าง แต่วิธีแก้ไขที่ตรงที่สุดก็คือคุณต้องฝึกวางความคิดนะ คุณต้องฝึกวางความคิด วิธีไอ้เรื่องนี้มันยาวเนาะเราคงจะไม่มีเวลาพูดละเอียดตรงนี้ไม่เวลาวันหลังเราค่อยคุยกัน แต่เอาเป็นว่าคุณฝึกวางความคิดเช่น ฝึกสมาธิ ฝึกไทชิ ฝึกโยคะแบบแบบผ่อนคลาย โยคะสมาธิให้ให้ฝึกไปในทำนองนั้นนะฮะถึงจะรักษาโรค Panic Disorder